ควันครับควัน ลุงบอกมัน มันยิ่งจะเพิ่มมลพิษยิ่งกว่า ไอ เตาเผาศพอีกนะเนี่ย ควันไปทั้งหมู่บ้านเลยครับ ประครอง UT นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังของลุงตู่ในโลกโซเชียลเลยนะครับ เตามหาเศรษฐี แต่วันนี้เราจะเตามหาจน เนี่ยเมียให้ก่อไฟนะครับ เนี่ยก่อไฟเตามหาเศรษฐี ดูนี่จะได้หรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่ามันประหยัดกว่า ใช้แก๊สมาดูนี่ ตอนนี้อันนี้มันถุงละยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทแล้วนะครับ ถุงถ่านเนี่ย ถ่านนี่ ตอนนี้มันตกถุงอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทครับ เนี่ยถุงนี้ถุงยี่สิบแปดบาท ถ้าเราใช้ทุกวันเดือนนึงก็ตกเท่าไหร่ แพงกว่าแก๊สอีก ถ้าเราใช้เตาแก๊สนะครับ เราก็เปิด บิดปุ๊บแก๊สก็ติด แต่เตามหาเศรษฐีเราก็ต้องมีที่ล่อ ถ้าภาษาอีสานผมก็แนวอ้อยครับนี่ เราต้องมีแนวมาอ่อย หรือมาล่อให้ถ่านมันติด เนี่ย มันจะ โอ้ซับซ้อน เสร็จแล้วครับน่าติดแล้วก็เอาถ่านใส่นะครับ เนี่ย ดูจะติดหรือเปล่าขั้นตอน นี่ อ้าดับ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  ใส่แบบนี้
ที่เท่าไม่ไม่ทำกิน
ฮะ นี่ สมกับเป็นเตามหาเศรษฐีจริงๆเอาดับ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  ให้จะเทถ่านใส่เลยเนี่ย เทใส่เลย เนาะ
ใส่ไปทั้งถุงนั่นแหละ
เออเนี่ยเมียบอกใส่ทั้งถุงนี่นะครับ เนี่ยก่อไฟได้รอบยี่สิบปีเลยเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยมือก็ดำ เป็นควันอีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนบ้านก็ตะโกนมาด่าอีก <laughs> โอ้ ลุงตู่นี่ก็หาสรรหามาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกะถ่านก่อนครับ นี่แล้วก็เติม แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะติดหรือเปล่านะเนี่ย นี่ เดี๋ยวควันแล้วครับ เริ่มมีกลิ่นแล้วครับ
ใส่ก้อนน้อยๆก่อนดิก้อนใหญ่ๆมันก็ดับอ่ะ
อ๋อควัน เนี่ยควันแล้วครับขโมงโฉงเฉงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนบ้านก็ตะโกนมาด่านะครับ เนี่ย หรือโทรเรียกดับเพลิงเลยนะเนี่ย <laughs> ใส่เยอะไหมเนี่ย เนี่ย เริ่มจะติดแล้วครับ เนี่ย ผลงาน แต่ผมก็ยัง ยังงงอยู่ว่าสมมติว่าเรา ทำอาหารสุกแล้วนะครับ แล้วถ่านที่เหลือเนี่ย เราจะต้องดับ ดับไว้ใช้งานครั้งต่อไป หรือว่าเราจะปล่อยให้มันไหม้ไปอย่างนั้น เย้ ติดแล้ว <laughs> โคตรภูมิใจก่อไฟติด <laughs> ควันครับควัน ลุงบอกมัน มันยิ่งจะเพิ่มมลพิษยิ่งกว่า ไอ เตาเผาศพอีกนะเนี่ย ควันไปทั้งหมู่บ้านเลยครับ อืม โอ้ยโคตรภูมิใจเลยก่อไฟติด <laughs> เนี่ย โอ้โห มันสมกับเป็นเตา มหาจนจริงๆ ถ้าไม่จนจริงไม่ได้ใช้นะครับเนี่ย เพราะว่าถ้ามหาเศรษฐีเขาก็เขาก็ใช้เตาแก๊สนะครับ คนมีตังค์เขาก็ใช้เตาแก๊สยังไงเขาก็คงไม่มาใช้เตาถ่านนะครับ นอกจากจะเป็นละร้านหมูกระทะ เออเขาเขาจะโออยู่ แต่ถ้าเราทำกินในครัวเรือนนะครับ อย่างทำเราไปก่อในบ้านนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ ทำกับข้าวมีห้องครัวมี นู่นนั่นนี่มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ สรุปแล้วเราก็ออกมาก่อนอกบ้านแบบนี้นะครับ สรุปแล้วก็ต้องใช้ เตาแก๊สอยู่ดีนั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นเฉพาะกิจแล้วก็ใช้บางครั้งบางครานะครับ เตาถ่านเนี่ย โอเคครับ